การพัฒนาเกษตรกรสู่การเป็นเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smartt farmer เป็นนโยบายที่ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมดำเนินการ ซึ่งกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อให้เกษตรกรได้รับการพัฒนาเป็นเกษตรกรที่มีความพร้อมรับกับสถานการณ์ด้านการเกษตร ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเกิดความภูมิใจในความเป็นเกษตรกร ดังเช่นณรงค์กลิ่นถือศีลเกษตรกรและหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดิน ที่ประสบความสำเร็จด้านการปลูกพืชอินทรีย์ อยู่ที่ตำบลทุ่งบัว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม หมอดินณรงค์ถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่มีความสนใจการทำเกษตรอินทรีย์ และได้ปรับเปลี่ยนการผลิตของตนเองเป็นระบบอินทรีย์ทั้งหมด โดยยึดรูปแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามศาสตร์ของพระราชาในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีการจัดสรรพื้นที่การเกษตรแบ่งเป็นพื้นที่ปลูกข้าวอินทรีย์หลากหลายสายพันธุ์ อาทิ ข้าวหอม ปทุมธานี ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวมะลิแดง ข้าวปิ่นเกษตร พื้นที่เลี้ยงปศุสัตว์อินทรีย์ เพื่อบริโภคในครัวเรือนได้แก่ ไก่ สุกร เป็ด รวมทั้งขุดบ่อน้ำ และสร้างที่อยู่อาศัย
ปัจจุบันครับเราแบ่งการทำเป็นสัดส่วนนะครับโดยน้อมนำทฤษฎีใหม่มาใช้โดยการแบ่งพื้นที่นะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับแปลงนานะครับแปลงของปศุสัตว์นะครับประมงแหล่งน้ำ แล้วก็พื้นที่ การทำปลูกพืชผักนะครับผลไม้ นะครับแบ่งให้เป็นสัดส่วน ตาม ขอบเขตแล้วก็ตามพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับโดยใช้ ทรัพยากรที่มีอยู่เดิมนะครับ พื้นที่นาก็ให้เป็นนานะครับพื้นที่บ่ออันไหนตรงราบลุ่มนะครับเหมาะที่จะสำหรับที่จะทำเป็นบ่อน้ำเราก็ทำตรงนั้นเป็นบ่อน้ำซะนะครับตรงไหนที่เป็นที่ดอนนะครับเราก็ทำมาเป็นที่อยู่อาศัยนะครับที่ปลูกผักแล้วก็คอกปศุสัตว์นะครับตามตาม รูปแบบแล้วก็สัดส่วนที่เราได้ กำหนดไว้นะครับ
องค์ความรู้ส่วนหนึ่งที่หมอดินณรงค์ได้รับ คือเทคโนโลยีด้านการพัฒนาที่ดินจากกรมพัฒนาที่ดิน ได้แก่ การปรับปรุงบำรุงดิน โดยการไถกลบตอซัง ปลูกปอเทือง เพื่อใช้เป็นปุ๋ยพืชสด ผลิตปุ๋ยหมักจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอหนึ่งและน้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซุปเปอร์พอดอสองมีการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยปลูกหญ้าแฝกไว้รอบบ่อน้ำ เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และช่วยชะลอการตื้นเขินของบ่อ รวมไปถึงการทำนาแบบโยนกล้า ใช้แหนแดงควบคุมวัชพืช ผลิตขยายและใช้เชื้อไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันพื้นที่การเกษตรของหมอดินณรงค์ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรอินทรีย์แบบครบวงจรของจังหวัดนครปฐม เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทำนาระบบอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนการปลูกข้าว และเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ปัจจุบันนะครับพัฒนาที่ดินหรือกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะครับได้เข้ามามีบทบาทมากนะครับในการ เข้ามาปรับปรุงและก็สนับสนุนปัจจัยการผลิตหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าแฝกนะครับ ปุ๋ยพืชสดเช่นปอเทือง แล้วก็ถั่วเขียวนะครับ ซึ่งสถานีพัฒนาที่ดินก็ได้สนับสนุนตรงนี้นะครับเพื่อลด ปัจจัยการผลิตภายนอก อย่างเช่นปุ๋ยเคมีนะครับ ถั่วเขียวนะครับปอเทืองก็สามารถแทนปุ๋ยได้นะครับด้วยการไถกบลงไปนะครับ หญ้าแฝกสามารถช่วยอนุรักษ์น้ำและดินได้นะครับแล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพนะครับพดสองพดหนึ่งตั้งแต่พดหนึ่งเป็นต้นไปนะครับก็สามารถเอามาปรับพัฒนาใช้ภายในแปลงฟาร์มของเราได้เยอะมากก็ต้องขอขอบคุณนะครับพัฒนาสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครปฐมนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับแล้วก็สนับสนุนปัจจัยการผลิตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของนาแปลงใหญ่นะครับ รูปแบบของ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับก็ต้องขอบคุณสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครปฐมไว้ณที่นี้ด้วยครับ
จากอดีตกราฟิกดีไซน์พนักงานกินเงินเดือน ได้ออกแบบชีวิตตนเอง สู่การเป็นเกษตรกรนักพัฒนา ที่พัฒนาความคิด ความสามารถ จนมีความเชี่ยวชาญในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร และได้รับการคัดเลือกเป็น Smart Farmer ของจังหวัดนครปฐม เกษตรกรต้นแบบข้าวอินทรีย์ ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จกับอาชีพเกษตรกรรมที่อยู่ภายใต้ความมั่นคงและยั่งยืนอย่างแท้จริง